วันนี้น้องตูนนะคะมารีวิวขูดสันเหลียวที่หน้าผากกับพี่แจมนะคะ นี่แหละค่ะเคสน้องตูนถือว่าหนักมากเลยค่ะ พี่แจมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้คือแบบว่าก่อนทำนี่คือหน้าผากของน้องตูนนี่คืออักเสบหนักมากเลยค่ะ ก็คือนั่นแหละ ถือว่าเขาเคสที่แบบด่วนที่สุดเลยค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่น้องมารีวิว ให้พี่แจมบอกว่าตอนนี้คือเรียบเนียนกริบเลยค่ะ น้องตูนเป็นคนจังหวัดแพร่นะคะ ใครสนใจอุปกรณ์แบบว่าออกกำลังกายฟิตเนสอะไรพวกนี้คือน้องเขาจำหน่ายอยู่นะคะ ในช่องต่อตอนนี้แหละค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องเขาได้นะคะ พี่แจมยินดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ถือว่าวันนี้น้องมารีวิวให้พี่แจม พี่แจมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็และอีกอย่างหนึ่งคือพี่แจมแบบว่า ช่วงนี้ก็แบบว่าคนจองขูดสันเหลวที่หน้าผากหรือว่าแก้มอะไรพวกนี้มาเยอะมากเลยค่ะ พี่แจมพร้อมให้คำปรึกษานะคะ ใครสนใจรายการไหนของอาจารย์หมอชาตรีก็ทักหาพี่แจมได้ตลอดนะคะ พี่แจมคนไข้พี่แจมลงได้ทุกสาขานะคะ คนไข้ที่จองคิวกับพี่แจมแล้วก็พี่แจมรับเพิ่มคือสาขาพิษณุโลกนะคะ ใครใกล้สาขาไหนก็สามารถติดต่อพี่แจมได้เลยค่ะ